ถูกเขารุกเงียบ นะถูกเขารุกเงียบอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นอันตราย และเมื่อกระจายไปสู่พื้นที่ภาคต่างๆแล้วจำนวนผู้ที่ นับถือศาสนานี้เพิ่มมากขึ้น การจัดตั้ง ถ้าพรรคการเมืองอันนี้จัดตั้งได้สำเร็จนะพรรคอิสลามจัดตั้งได้สำเร็จท่านลองคิดดูว่า มันจะมีจำนวนสสอย่างน้อยในจังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีสตูลบางส่วนของสงขลา แน่นอน จำนวนสสต้องมี นะครับ ไม่น้อยกว่า10คนแน่นอน เพราะมันจะมีปาร์ตี้ลิสต์เกิดขึ้นในจังหวัดแถวกรุงเทพแถวอยุธยาเฉพาะอยุธยานี่มี59มัสยิด อยุธยาที่เดียว59มัสยิดเพราะฉะนั้น แน่นอนถ้าหากว่าจำนวนนี้เพิ่มมากขึ้น ถ้าเขาไม่ได้สสเขตแต่จำนวนปาร์ตี้ลิสต์ที่ได้ขึ้นมามันก็จะได้สสปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมา มันจะกลายเป็นพรรคระดับ3ของประเทศ ไม่ใช่แค่ ที่สู้กันระหว่างสองพรรคนี้พรรคใหญ่ๆในปัจจุบันเนี่ย เรามัวมองกันทะเลาะกันอยู่เนี่ยแต่พรรคที่3กำลังจะแทรกเข้ามา ผมอยากจะให้เป็นข้อคิดไว้นะครับสำหรับ เรามัวแต่ทะเลาะกัน เราไม่รู้ว่าศัตรูกำลังลุกเข้ามาอย่างไร ในขณะนี้แล้วจะมีอำนาจต่อรองที่สำคัญ ทีนี้ผมจะหวนกลับลงไปที่ภาคใต้ ในภาคใต้เขากำหนดยุทธศาสตร์อย่างไร ในปี 2547 ขอย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ขออันที่ประกาศสงคราม กับกาเฟซียัม อันนี้ เป็นใบปลิวที่ แจกไปในระดับล่าง ได้กำหนดการประกาศสงครามกับกาเฟซียัมกาเฟก็คือนอกศาสนาซียัมก็คือสยาม แล้วเขาถือว่า เป้าหมายของเขานั้น จะเป็นการโจมตีทางยุทธศาสตร์ทางทหารทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางการศึกษา ขับไล่ศัตรูออกไปจาก ผืนแผ่นดิน ขับไล่ศัตรูออกไปจากผืนแผ่นดินเมื่อกี้พระคุณท่านบอกว่าเอกลักษณ์ของประเทศเราคือ3สิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้ เขาเอาเอกลักษณ์ของเรานั่นแหละมากำหนดเป็นเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายอย่างไรครับ นี่เมื่ออยู่ในสมรภูมิสงครามไม่ว่าทหารตำรวจพลเรือนประชาชน ผู้หญิงผู้ชายของกาเฟซิยัมคือล้วนคือศัตรูคู่สงครามอันนี้เป็นใบปลิวที่ออกในระดับล่างในระดับพื้นที่นะครับ กำหนดเงื่อนไขในการประกาศสงคราม5ประการคือเชื้อชาติศาสนาภาษามาตุภูมิและความไม่เป็นธรรมในสังคม เชื้อชาติเขาบอกเขาไม่ใช่คนไทย เขาจะอ้างว่าเป็นมาเลเชื้อสายมาเลแม้กระทั่งปัจจุบันยังเอาธงของมาเลมาแขวนไว้ตามต้นไม้ต่างๆนะฮะ ศาสนาเขาบอกเขาไม่ใช่ศาสนาพุทธ ภาษาไม่ใช่ภาษาไทย มาตุภูมิเขาบอกดินแดนตรงนั้นเป็นดินแดนของเขา นะเราไปแย่งยึดเขามา อันนี้คือเงื่อนไขแล้วเอาเรื่องของความไม่เป็นธรรมในสังคม มาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดขึ้นให้เร็วขึ้นอะไรที่เป็นจุดอ่อนที่เจ้าหน้าที่เราทำ เขาจะขยายผล โดยใช้หลัก3ประการคือหลักใหญ่ใกล้ใหม่ ใหญ่คือเรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้นใกล้ๆตัว ใหม่คือเรื่องที่มันเกิดใหม่ๆจะไม่พูดเรื่อง ที่มันเกิดมานานแล้ว นะใหญ่ใกล้ใหม่นะครับ เกิดขึ้นใกล้ๆตัวเกิดขึ้นใหม่ๆเป็นเรื่องใหญ่ๆที่มองเห็นชัดเจนเอา3เรื่องนี้เข้ามาโฆษณาชวนเชื่อปลุกระดม นะครับ แล้วกำหนดยุทธศาสตร์ในการปิดล้อม5ด้าน หรือการรุกทางยุทธศาสตร์5ด้าน รุกอย่างไรครับเรื่องแรกคือเรื่องของทางสังคมและศาสนา ทางสังคมและศาสนานี่ถือว่าเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอที่สุด สำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธถือหลักอหิงสาไม่เบียดเบียนไม่ต่อสู้อะไรนี่